สวัสดีค่ะ แชร์ข่าวเล่าเรื่องงานวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับแรงงานต่างด้าวกลุ่มระดับฝีมือชำนาญการหรือกลุ่มทักษะฝีมือนะคะ ว่าเขามีความพิเศษยังไงค่ะ โดยผู้ที่จะมาให้ข้อมูลกับเราวันนี้ค่ะ มาจากสำนักบริหารแรงงานต่างด้าวกรมการจัดหางานนะคะ ขอต้อนรับคุณสันสนีคำดี นักวิชาการแรงงานชำนาญการ หัวหน้าฝ่ายพัฒนาระบบการอนุญาตและการเคลื่อนย้ายแรงงานฝีมือ หรือว่าพี่ผู้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ผู้
สวัสดีค่ะน้องนิว
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยค่ะ
พี่ผู้ขาก่อนอื่นเลยค่ะ ช่วยเล่าถึงภารกิจของกลุ่มงานพิจารณาอนุญาตการทำงานของต่างด้าวสักนิดค่ะว่าเขาทำหน้าที่อะไรบ้างคะพี่
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ หน้าที่การรับผิดชอบของฝ่ายที่พี่ทำอยู่นะคะก็จะเป็นการรับยื่นคำขอ
ค่ะ
และการแจ้งเข้าแจ้งออกตามกฎหมายว่าด้วยการจัดการการทำงานคนต่างด้าวตามมาตรา 13 มาตรา 64/2 มาตรา 59 มาตรา 60 มาตรา 61 มาตรา 67 และก็มาตรา 69 นะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีการพิจารณากำหนดแนวทางการพัฒนาระบบรูปแบบการอนุญาตการทำงานของคนต่างด้าว ประสานและกำหนดหลักเกณฑ์การเคลื่อนย้ายบุคลากรต่างชาติเข้ามาประกอบอาชีพ รองรับนโยบายของรัฐนะคะในการอำนวยความสะดวกให้แก่นักลงทุนหรือผู้เชี่ยวชาญระดับฝีมือชำนาญการ ประชาสัมพันธ์ ให้คำปรึกษาแนะนำตอบข้อหารือ บรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับกฎระเบียบและขั้นตอนการอนุญาตการทำงานของคนต่างด้าว การเข้าร่วมประชุมกำหนดแนวทางการเจรจาเปิดเสรีการค้าว่าด้วยการเคลื่อนย้ายบุคลากรต่างชาติเข้ามาประกอบอาชีพหรือวิชาชีพด้านบริการในประเทศ และกำหนดแนวทางการทำงานของคนต่างด้าวเพื่อรองรับการเคลื่อนย้ายแรงงานฝีมือค่ะ
ค่ะก็วันนี้เราพูดถึงแรงงานต่างด้าวกลุ่มระดับฝีมือชำนาญการหรือว่ากลุ่มที่มีทักษะนะคะ
ค่ะ
พี่ผู้ค่ะเขามีความพิเศษยังไงคะ
คือกลุ่มต่างด้าวระดับฝีมือชำนาญการเนี่ยก็คือต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตทำงานในประเทศไทยตามพระราชกำหนดการบริหารการจัดการการทำงานต่างด้าวพศ 2560 และที่แก้ไขเพิ่มเติมอันนี้จะอยู่ในมาตรา 59 ค่ะน้องนิวคือกำหนดให้ต่างด้าวซึ่งมีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักรหรือได้รับอนุญาตให้เข้ามาเป็นการชั่วคราวตามกฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมืองซึ่งไม่ใช่เพื่อการท่องเที่ยวหรือการเดินทางผ่านค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะอย่างนี้ปกติเขาเข้ามาทำอาชีพอะไรคะพี่
ส่วนใหญ่นะคะต่างด้าวที่เข้ามาก็เป็นระดับผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นประธานบริษัท
ค่ะ
กรรมการ ที่ปรึกษาบริษัทเจ้าหน้าที่หรือผู้จัดการในตำแหน่งต่างๆค่ะก็จะอยู่ในต่างด้าวของกลุ่มนี้ค่ะน้องนิว
อืม ค่ะ แล้วอย่างนี้เขาเข้ามาด้วยวีซ่าประเภทไหนคะ
จริงๆกฎหมายของเรานะคะตามมาตรา 59 เนี่ยคือเป็นวีซ่าประเภทคนอยู่ชั่วคราวได้ทุกประเภทนะคะยกเว้นวีซ่าที่เดินทางผ่านหรือผ30ที่เราเรียกกันนะคะตามภาษาเรียกแล้วก็จะมีอีกวีซ่าหนึ่งคือวีซ่า
ค่ะ
tourist หรือวีซ่าท่องเที่ยวอันนั้นน่ะก็คือตามกฎหมายมาตรา 59 เนี่ยจะขออนุญาตทำงานไม่ได้แต่ถ้าต่างด้าวประสงค์ที่จะทำงานก็ต้องไปที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเพื่อขอเปลี่ยนวีซ่าเป็น
อืม ค่ะ
non immigrant ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวอันนี้พูดถึงวีซ่าเดี๋ยวอันนี้พี่บอกน้องนิวนิดนึง ถ้าเป็นเคสใบอนุญาตทำงานปกติเนี่ยจะขอได้ทุกต่างด้าวทุกประเภทใช่ไหมคะแต่จะมีวีซ่าทุกประเภทเนี่ยที่จะยกเว้นให้กับงานจำเป็นและเร่งด่วน
อ่า
ที่ว่าจะที่ต่างด้าวเข้ามาทำงานหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่างานเร่งด่วนอย่างเงี้ยค่ะจะได้ทุกวีซ่าค่ะ
อืมค่ะพี่ผู้ขาแล้วงานอันมีลักษณะจำเป็นหรือเร่งด่วนหรืองานเฉพาะกิจเนี่ยค่ะคืออะไรคะพี่
เป็นอันเนี้ยงานจำเป็นและเร่งด่วนเนี่ยจะเข้าข่ายของตามประกาศกรมการจัดหางานนะคะก็คือว่าเป็นงานที่ กำหนดมีกำหนดงานจำเป็นและเร่งด่วนเช่นสมมุติว่า ที่สมมุติเดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆกันดีกว่านะคะสมมุติว่า
ค่ะ
โรงงานเนี่ยมีเครื่องจักรแล้วเผอิญว่าเกิดพายุน้ำท่วมเกิดสึนามิเนี่ยน้ำท่วมเข้าไปในโรงงานเครื่องจักรเสียหายซึ่งเป็นเครื่องจักรที่เรานำเข้าจากต่างประเทศมา
อืม อืมค่ะ
มันต้องใช้ช่างหรือผู้เชี่ยวชาญที่เป็นเจ้าของเครื่องจริงๆเพราะฉะนั้นพอเครื่องจักรพังเนี่ยจำเป็นบริษัทเนี่ยจำเป็นที่จะต้องนำช่างที่เราสั่งซื้อเข้ามาเนี่ยเข้ามาซ่อมเป็นการเร่งด่วนอันเนี้ยตามประกาศตัวนี้ก็คือเป็นการแจ้งการเข้าทำงานนะคะเออ
อืม อืม ค่ะก็คือเร่งด่วนสมชื่อเลยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะแล้วอย่างนี้งานเร่งด่วนนี้มีกี่ประเภทคะพี่ผู้
งานประเภทงานเร่งด่วนเนี่ยถ้าตามประกาศของงานจำเป็นและเร่งด่วนเนี่ย
ค่ะ
จะมีเดิมทีเดียวเนี่ย ทีแรกเลยก็จะมีทั้งหมด 16 งานแต่ณปัจจุบันนี้นะคะตามประกาศตัวใหม่ซึ่งลงวันที่
ค่ะ
20 มิถุนายน พศ 2567 เนี่ยได้เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งงานนะคะซึ่งณปัจจุบันนี้จะมีทั้งหมด 17 งานด้วยกันค่ะ
อืม มีอะไรบ้างคะ
17 งานเดี๋ยวพี่ขอยกตัวอย่างให้น้องนิวฟังคร่าวๆแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นงานจัดประชุมอบรมสัมมนา งานซ่อมหรือติดตั้งเครื่องจักร
ค่ะ
งานตรวจสอบกระบวนงานการผลิต งานตรวจสอบติดตามปัญหาด้านเทคนิค
อืม
งานตรวจสอบภายใน และที่เพิ่มมาแบบที่พี่แจ้งไปตั้งแต่ทีแรกว่าเพิ่มจาก 16 เป็น 17 เนี่ยก็คืองานในลำดับที่ 13 นะคะก็คืองานที่หน่วยงานภาครัฐให้การสนับสนุนก็ได้แก่งานจัดงานเมกะอีเวนต์งานแสดงเทศกาลนานาชาติแล้วก็งานเทศกาลดนตรีนานาชาติหรืองานคอนเสิร์ตนะคะตามนโยบายของรัฐบาลเราเลยค่ะคือซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะอย่างนี้การ ยื่นแจ้งการทำงานอันมีลักษณะจำเป็นหรือเร่งด่วนเนี่ยค่ะมีค่าใช้จ่ายไหมคะพี่ผู้
อันนี้ไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะเข้ามาแบบฟรีเลยค่ะ
อืม อ๋อสามารถยื่นได้ฟรีเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะแล้วอย่างนี้ใช้ระยะเวลายื่นกี่วันคะ
ยื่นถ้าเกิดว่าอย่างที่พี่กล่าวไว้ทางต้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่า ทางถ้าต่างด้าวเนี่ยได้เข้ามาแล้วเนี่ยก็ ถ้าเข้ามาในราชอาณาจักรเนี่ยควรที่จะยื่นภายใน 1-2 วันนะคะ
อืมค่ะแล้วอย่างนี้การดำเนินงานของเจ้าหน้าที่นานไหมคะพี่ดำเนินการ
อันนี้เดี๋ยวพี่ขอยกตัวอย่างที่เป็นเคสยื่น work permit ปกติก่อนแล้วกันนะคะการยื่นใบอนุญาตทำงานปกติถ้าไม่ใช่งานจำเป็นและเร่งด่วนคือการขอ
ค่ะ ได้ค่ะ
work ทำงานในตำแหน่ง ผู้บริหารที่พี่ได้กล่าวไว้ข้างต้นเนี่ยเราจะใช้เวลายื่นตามระเบียบแล้วเนี่ยก็คือ3วันทำการนะคะแต่ถ้าเป็นกรณีงานจำเป็นและเร่งด่วนเนี่ยก็ถ้าเจ้าหน้าที่พิจารณาแล้วอยู่ใน17งานตามประกาศ
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถที่จะรอรับได้ไม่เกิน1ชั่วโมงแน่นอนค่ะ
อ๋อโอเคค่ะแล้วอย่างนี้การยื่นครั้งหนึ่งเนี่ยสามารถอยู่ทำงานได้กี่วันคะพี่ผู้
งานจำเป็นเร่งด่วนเนี่ยในกรณีที่เข้ามาครั้งแรกนะคะถ้าตามประกาศกำหนดไว้เนี่ยก็คือได้ครั้งแรกนี่ไม่เกิน15วันค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่า15วันแล้วอยากขยายอยู่ต่อได้ไหมคะ
ในกรณีที่ว่าเกิดซ่อมเครื่องจักรเข้ามาแล้วเนี่ยเผอิญว่าเครื่องจักรซ่อมยากซ่อมไม่ทันไม่เสร็จภายใน15วันนะคะ
อ่า ค่ะ
คนต่างด้าวหรือนายจ้างเนี่ยสามารถที่จะมายื่นขอขยายได้เพิ่มอีก15วันโดยการขยายเนี้ยก็ควรที่จะมาขยายก่อนหมดเวลา15วันในช่วงที่ทำครั้งแรกอะค่ะ
อืมค่ะแล้วอย่างนี้เอกสารหลักฐานที่ต้องเตรียมมายื่นมีอะไรบ้างคะพี่ผู้
ค่ะ ส่วนเอกสารในการยื่นนะคะอันนี้ สามารถที่จะไปดาวน์โหลดเอกสารนะคะได้ที่เว็บไซต์ของสำนักบริหารแรงงานต่างด้าวนะคะ www.doe.go.th นะคะไปเลือกแบบฟอร์มบต34นะคะ
ค่ะ
ส่วนการในแจ้งเข้าครั้งแรกนะคะเดี๋ยวพี่จะอธิบายคร่าวๆก็คือเอกสารที่ต้องใช้มีอะไรบ้างนะคะน้องนิว
ค่ะ
คืออันแรกเลยก็คือจะเป็นแบบการแจ้งการทำงานอันมีลักษณะเร่งด่วน หรืองานเฉพาะกิจก็คือบต34นะคะหนังสือแจ้ง แสดงเหตุผลการแจ้งการเข้าทำงานอันมีลักษณะงานจำเป็นและเร่งด่วนหรืองานเฉพาะกิจ สำเนาหนังสือเดินทางนะคะ ถ่ายมาในหน้าของที่เป็นหน้าวีซ่าขาเข้าแล้วก็หน้าที่เป็นตัวรูปถ่ายของหน้าพาสปอร์ตนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รูปถ่ายคนต่างด้าวนะคะ ครึ่งตัวหน้าตรง ไม่สวมหมวก ไม่สวมแว่นนะคะ มีขนาด 3x4 เซนนะคะจำนวน 1 รูป หนังสือมอบอำนาจจากคนต่างด้าวนะคะ ในกรณีที่การแจ้งเนี่ยนายจ้างเป็นคนไทย
ค่ะ
เราก็จะใช้สำเนาบัตรของสำเนาบัตรประชาชนนะคะของนายจ้าง
อืม
ส่วนนายจ้างถ้าเป็นนายจ้างชาวต่างชาตินะคะ ก็จะแนบของสำเนาใบอนุญาตทำงานหรือ work permit ของนายจ้างนะคะถ่ายสำเนามา
ค่ะ
ค่ะ ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็ใช้สำเนาบัตรประชาชนนะคะ
ค่ะแล้วกรณีจะขยายเวลาล่ะคะพี่
ในกรณีเอกสารของการขยายเวลานะคะ
ใช้เหมือนกันไหมคะ
จะมีข้อแตกต่างกันนิดนึงนะคะ ในเรื่องของแบบบตนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นขยายเวลาเนี่ย แบบการแจ้งการทำงานจำเป็นเร่งด่วนหรืองานเฉพาะกิจเราจะใช้แบบบต35นะคะ แล้วก็หนังสือการแจ้งเหตุการเข้ามาในการจำเป็นและเร่งด่วนนะคะสำเนาหนังสือแบบ รับแจ้งการทำงานอันจำเป็นและเร่งด่วน แบบบต36ที่กรมการจัดหางานออกให้ในกรณีที่การแจ้ง 15 วันในรอบแรกนะคะ
ค่ะ
ถ่ายเอกสารมาด้วยนะคะ แล้วก็ลำดับต่อไปนะคะก็คือสำเนาหนังสือเดินทางนะคะ ก็จะมีถ่ายเหมือนเดิมเลยค่ะ หน้ารูปถ่ายแล้วก็หน้าที่เป็นวีซ่าขาเข้านะคะ
ค่ะ
รูปถ่ายยังคงต้องใช้เหมือนเดิมนะคะน้องนิวก็คือรูปถ่ายครึ่งตัวหน้าตรงไม่สวมหมวกไม่สวมแว่นขนาด
ค่ะ
3x4 เซนนะคะจำนวน1รูป แล้วก็หนังสือมอบอำนาจจากคนต่างด้าวในกรณีที่ต่างด้าวไม่ได้มายื่นด้วยตนเองค่ะ
อืมโอเคค่ะแล้วอันนี้ทั้งหมดเนี่ยเราสามารถยื่นได้ที่ไหนคะพี่ผู้
อันนี้ในกรณีที่เป็นการแจ้งนะคะ สามารถยื่นได้ที่สำนักช่องทางการยื่นนะคะ ยื่นได้ที่สำนักบริหารแรงงานต่างด้าวชั้น2นะคะ ที่กรมการจัดหางาน หรือยื่นได้ที่ สถานที่ทำงานของที่คนต่างด้าวทำงานอยู่นะคะ
ในพื้นที่ใช่ไหมคะค่ะ
ในพื้นที่ใช่ค่ะ ตอนนี้เราก็มีเปิดให้บริการจัดหางาน 1-10
อ่า
เขต 1-10 นะคะขึ้นอยู่กับเขตที่รับผิดชอบเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญถ้าเป็นงานจำเป็นและเร่งด่วนพิเศษกว่าที่อื่นหน่อยก็คือว่าสามารถยื่นได้ที่ด่านสุวรรณภูมิแล้วก็ด่าน
อ่า
ดอนเมืองได้เลยนะคะ
ก็คือลงเครื่องมาแล้วก็ยื่นได้เลยใช่ไหมคะ
ยื่นได้เลยค่ะ เร่งด่วนจริงๆค่ะน้องนิว
ค่ะแล้วสุดท้ายนี้พี่ผู้มีอะไรอยากฝากถึงท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่บ้างคะ
ค่ะก็อยาก จะประชาสัมพันธ์นะคะ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดมีต่างด้าวมีที่ประสงค์จะทำงานในประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะยื่นขอใบอนุญาตทำงานได้ที่สำนักบริหารแรงงานต่างด้าวหรือเขตพื้นที่ได้ทุกพื้นที่เลยนะคะ เราอำนวยความสะดวกทุกที่เลยค่ะ
ค่ะก็ขอฝากช่องทางนิดนึงนะคะหากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะสามารถสอบถามได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดนะคะหรือว่าสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1-10 ค่ะหรือสามารถโทรได้ที่สายด่วนกระทรวงแรงงาน 1506กด2นะคะสายด่วนกรมการจัดหางานโทร 1694 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่ผู้นะคะคุณสันสนีคำดีนักวิชาการแรงงานชำนาญการมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราวันนี้ค่ะ และสามารถกดติดตามรายการแชร์ข่าวเล่าเรื่องงานได้ที่ทาง YouTube นะคะช่อง PR DOE News ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ